สวัสดีค่ะ วันนี้ถุงทอง ก็จะมากินฟักทองนะคะ น้องถุงทองชอบมากเลยค่ะ ฟักทองนึ่งนะคะ เป็นของโปรดของนางเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ กินอย่างอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ ชอบมาก ชอบมากค่ะเพื่อนๆ น้องก็จะชอบกินฟักทองนึ่งค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นางก็จะกินอร่อยอร่อยมากเลย นี่ค่ะ ชอบ ชอบจริงๆ ปลาเส้นก็ของโปรด ฟักทองนึ่งก็เป็นของที่ชอบเหมือนกันเห็นไหมคะ กินแบบหืมไม่ กินแบบไม่ไม่ลืมหู <laughs> ลืมตาเลยค่ะเพื่อนๆ ก้มหน้ากินอย่างเดียว ไม่สนใจใครเลย เนี่ยค่ะ หนูชอบมาก ชอบฟักทองนี่เป็นที่หนึ่งเลย กับปลาเส้นเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็นผลไม้อย่างอื่น นางก็จะไม่กินนะคะเพื่อนๆ นางก็จะชอบฟักทองนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ อร่อยมากๆ <laughs> กินแบบไม่ได้มองใครเลยค่ะ ก้มหน้า ก้มตากินอย่างเดียวเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กินด้วยความอร่อย <laughs> เห็นไหมคะ กินใกล้จะหมดแล้ว ชอบมากจริงๆ ชอบมาก อ้าว กินเสร็จแล้วก็ เห็นไหมคะ กินเสร็จแล้วก็ ยืดเส้นยืดสายกินต่อชิ้นสุดท้าย ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยว วัน วันหน้านะคะ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีว่าถุงทองเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ